สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสามคนก็เป็นตัวแทนของกลุ่มนะคะ มานำเสนอในเรื่องของโปรแกรมบัญชีคลาวด์โปรแกรม Peak Basic และโปรแกรม โฟร์ Account ค่ะ
โปรแกรมบัญชีคลาวด์นะครับ หรือว่า Cloud Accounting นะครับ Cloud Accounting นะครับ มีความหมายก็คือว่าเป็นโปรแกรมบัญชีนะครับที่ใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าเบราว์เซอร์ โดยผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเข้าถึงโปรแกรมได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ โดยมีวัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยด้วยกันสักสามข้อนะครับ หนึ่งก็คือช่วยให้เข้าถึงบริการได้ครอบคลุมนะครับ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับของผู้ให้บริการนะครับสองนะครับเพื่อเก็บรวบรวมและบันทึกรายการค้านะครับ และก็สามนะครับเพื่อจะให้มีการควบคุมข้อมูลทางธุรกิจนั่นเองครับ Cloud Accounting นะครับแบ่งออกด้วยกันเป็น สอง ประเภทนะครับหนึ่งก็คือ โปรแกรมบัญชีแบบออฟไลน์นะครับสองก็คือโปรแกรมบัญชีแบบออนไลน์นะครับ แบบออฟไลน์ก็ตัวอย่างเช่น Express on Server นะครับ แล้วก็โปรแกรมบัญชีแบบออนไลน์ก็คือโปรแกรม Peak ส่วนองค์ประกอบของ Cloud Accounting นะครับ ประกอบด้วย Client Service Application Platform Infrastructure และก็ Storage ครับผม ส่วนข้อดีของ Cloud Accounting นะครับหนึ่งก็คือ ลดความรับผิดชอบในการดูแลระบบงานนะครับ ลดต้นทุนนะครับ ลดขั้นตอนนะครับ สามารถเลือกจ่ายค่าเช่าบริการตามความต้องการของเราได้นะครับ สามารถดูงบการเงินเบื้องต้นนะครับ ได้ทุกเวลาเลย แล้วก็ไม่ต้องบริหารสต็อกแยกจากการเปิดเอกสารทางธุรกิจนะครับ แล้วก็ไม่เชี่ยวชาญด้านบัญชีก็สามารถบันทึกได้นะครับ แล้วก็สามารถบริหารข้อมูลและทำงานร่วมกันหลายๆคนได้ครับผม ส่วนข้อเสียของ Cloud Accounting นะครับหนึ่งก็คือว่าต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้ามันไม่มีอินเทอร์เน็ตก็คือใช้ไม่ได้นะครับสองก็คือหากไม่ได้ซื้อโปรแกรมสำเร็จรูปแบบออฟไลน์นะครับ แต่พ่วงการใช้งานบริการแบบเก็บข้อมูลในคลาวด์นะครับ โปรแกรมจะมีลักษณะไม่ได้ขายขาดทำให้ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเข้ามานะครับ และก็ถึงแม้จะใช้บริการโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปนะครับ ในการทำงานแต่นักบัญชีก็ยังต้องคีย์ข้อมูลอยู่ดีนะครับ ประโยชน์ของโปรแกรมบัญชีคลาวด์นะครับหนึ่งก็คือช่วยลดต้นทุนและ และประหยัดค่าใช้จ่ายของกิจการนะครับสองกิจการลดความเสี่ยงในการสูญหายของข้อมูลนะครับสามก็คือระบบ มีความรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมนะครับสี่ก็คือมีความยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับ ในส่วนของเกณฑ์และคุณสมบัติขั้นต่ำที่สภาวิชาชีพกำหนดนะครับหนึ่งนะครับ โปรแกรมนี้ต้องใช้งานได้จริงๆนะครับนำส่งภาษีได้ด้วยนะครับสองก็คือระบบ ไอ ที ระบบรักษาความปลอดภัยของโปรแกรมนี้ต้องมีความเหมาะสม สามนะครับผู้พัฒนาโปรแกรมต้องอุทิศตนให้กับวิชาชีพบัญชี และสี่ก็คือโปรแกรมต้องทำให้ผู้ประกอบการนักบัญชีเนี่ย สามารถทำงานได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ส่วนข้อคำนึงในการใช้งานนะครับก็คือหนึ่งนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับสองก็คือโครงสร้างของระบบอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็สาม ความยืดหยุ่นในการใช้งานและสี่ก็คือขนาดขององค์กรนะครับ หากถามว่า Cloud Accounting นะครับเหมาะกับสถานการณ์การระบาดโควิดในช่วงที่ผ่านมาอย่างไรนะครับก็คือว่า Cloud เนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งที่องค์กรและภาคธุรกิจเนี่ยให้ความสนใจค่อนข้างมากนะครับ เนื่องจากเป็นระบบการบริหารจัดการทรัพยากรเทคโนโลยีนะครับ สารสนเทศแบบใหม่นะครับ มีความยืดหยุ่นที่สูงนะครับ ผู้ประกอบการไม่ต้องมีการลงทุนในอุปกรณ์จัดเก็บและประมวลข้อมูลด้วยตนเองนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้สามารถเพิ่มนะครับหรือลดหรือว่าปรับเปลี่ยนระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันที ได้ตามความต้องการของการดำเนินธุรกิจนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพนะครับ ซึ่งต้องใช้เวลาและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานอีกด้วยนะครับ
พูดถึงโปรแกรม Peak Basic กันนะคะทุกคนประวัติความเป็นมานะคะ ก็คือโปรแกรมบัญชีออนไลน์ Peak เป็น FinTech Startup ค่ะ เป็นสัญชาติไทยพัฒนาและก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสี่ ในชื่อ Peak Engine ค่ะ ก่อนเปลี่ยนชื่อมาเป็น Peak เฉยๆนะคะ โดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยยกระดับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในไทย ให้มีข้อมูลการเงินที่สามารถนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจได้อย่างสะดวกรวดเร็วและทันท่วงทีค่ะ โดยการนำข้อมูลไปใช้กับธุรกิจได้อย่างอัตโนมัติด้วย เอ ไอ ในการวิเคราะห์ข้อมูลธุรกิจค่ะ ปัจจุบันนะคะ Peak ได้รับความเชื่อมั่นและไว้วางใจจากนักบัญชีในการจัดการงานบัญชี ในโปรแกรมบัญชี Peak เนี่ยค่ะ มีนักบัญชีในไทยใช้งานมากเป็นอันดับหนึ่งทำให้ผู้ประกอบการมั่นใจได้ถึงการใช้งานโปรแกรมบัญชี Peak ที่เจาะลึกด้านบัญชี มีฟีเจอร์ที่จำเป็นกับการใช้งานของนักบัญชี และประหยัดเวลาการทำงานของนักบัญชีมากที่สุดค่ะ โปรแกรม Peak นะคะเหมาะกับธุรกิจประเภทใดและองค์กรขนาดไหนนะคะเอ่อ Peak เนี่ยค่ะให้ตอบโจทย์ในการใช้งานของคนทำบัญชี และเจ้าของกิจการเพื่อให้มีเวลาในการวิเคราะห์และบริหารธุรกิจมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะเหมาะกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี Startup หรือ Corporate ค่ะ โปรแกรม Peak ก็มีหลายรูปแบบให้เลือกนะคะ อย่างแรกก็คือให้ใช้ฟรีค่ะ การใช้ฟรีการให้บริการก็จะมีต่อ หนึ่ง ผู้ใช้งาน ไม่จำกัดจำนวนรายการเอกสารสูงสุดเอ่อ ยี่สิบ ผู้ติดต่อออกใบแจ้งหนี้ เอกสารธุรกิจออนไลน์ มี ไลน์ แล้วก็เป็น Peak Connect ค่ะ มาก็เป็นระดับ basic นะคะ ก็จะมีรายเดือน ห้าร้อย บาทต่อเดือน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อ สาม เดือน และ ห้าพัน บาทต่อ หนึ่ง ปีค่ะ การให้บริการก็จะมีใช้ได้ถึง ห้า ผู้ใช้งาน ไม่จำกัดจำนวนรายการเอกสาร ไม่จำกัดจำนวนผู้ติดต่อออกใบแจ้งหนี้ เอกสารธุรกิจออนไลน์ ไลน์ Peak Connect ระบบเช็ค ระบบสินทรัพย์ รายงานการขาย รายงานลูกค้าค้างชำระ แล้วก็เจ้าหนี้ค้างชำระด้วยค่ะ ส่วนระดับโปรนะคะ ก็จะมีรายการ เก้าร้อย บาทต่อเดือน สองพันห้าร้อย บาทต่อ สาม เดือน เก้าพัน บาทต่อ หนึ่ง ปี การให้บริการก็จะมี สิบ ผู้ใช้งานค่ะ ไม่จำกัดจำนวนรายการเอกสาร ไม่จำกัดจำนวนผู้ติดต่อออกใบแจ้งหนี้ เอกสารธุรกิจออนไลน์ ระบบเช็ค ระบบสินทรัพย์ รายงานการขาย รายงานลูกค้าค้างชำระ เจ้าหนี้ค้างจ่าย แล้วก็มี ไลน์ มี Peak Connect ระบบแบ่งชำระ ใบวางบิลกระทบยอดธนาคารค่ะ มาเป็นระดับ Pro Plus นะคะ ก็จะมี หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน สามพันห้าร้อย บาทต่อ สาม เดือน และรายปีเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อปีค่ะ การให้บริการก็จะคล้ายๆกับ Pro นะคะ ก็มีเอ่ออะไรมีการมีรายการใบวางบิลที่เพิ่มมากระทบยอดธนาคาร Line Peak Connect ระบบนำเข้าเอกสารด้วย Excel ระบบคลังเอกสารพงดสามห้าสาม พพสามสิบ Weekly Monthly Report แล้วก็มี Tax File ค่ะที่เพิ่มเข้ามานะคะ ต่อมาจะเป็น Pro Plus อีกแบบหนึ่งค่ะ รายเดือน หนึ่งพันสองร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาทต่อ สาม เดือน และ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อปีค่ะ ก็จะมีรายงานงบกระแสเงินสด เชื่อม เอ พี ไอ กับ partner เพื่อลงบัญชีอัตโนมัติ และมีระบบใหม่นะคะ คือ Payroll ค่ะ จ่ายเงินเดือนพร้อมลงบัญชีอัตโนมัติได้ด้วย แล้วก็ทำไฟล์จ่ายเงินเดือนธนาคารออนไลน์ เช่น เอส ซี บี KBank บี บี แอล แล้วก็สลิปเงินเดือนพนักงาน แล้วก็มีแบบยื่นประกันสังคมออนไลน์ด้วยค่ะ คุณสมบัติของโปรแกรมนะคะ ก็จะมี หนึ่ง สร้างเอกสารงานบัญชีและภาษีสะดวกค่ะ สอง บันทึกบัญชีอัตโนมัติพร้อมจัดทำรายการด้านการเงินค่ะ สาม นะคะ ก็จะเป็นสะดวกในการจัดการเงินเดือนพนักงาน แล้วก็ สี่ มีแดชบอร์ดสรุปรายการสำคัญกับผู้ประกอบการ ห้า นะคะ คือตรวจสอบรายได้กิจการและจัดเก็บเอกสารผ่านไลน์ค่ะ ก็คือ at Peak Connect นะคะ หก คือเชื่อมต่อกับระบบ พี โอ เอส ซี อาร์ เอ็ม แล้วก็ e-commerce ได้ค่ะ มาพูดกันถึงจุดเด่นของโปรแกรมกันบ้างนะคะ จุดเด่นก็จะช่วยจัดการเอกสารธุรกิจเช่นใบเสนอราคาใบแจ้งหนี้ใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีหรือหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายอย่างเป็นระบบค่ะ หรือแม้กระทั่งโปรแกรมเนี่ยค่ะมีการลงบัญชีรายรับรายจ่ายโดยอัตโนมัติ พร้อมปิดเป็นงบการเงินได้ทันทีค่ะ หรือแม้แต่มีการนำเข้าข้อมูล statement ธนาคารเพื่อกระทบยอดเงินธนาคารให้อัตโนมัติ หรือแม้แต่รูปแบบโปรแกรมมีความทันสมัยทำให้สามารถใช้งานได้ง่าย มีความสะดวกรวดเร็ว มีทีมงานคอยให้คำปรึกษาแนะนำสำหรับการใช้โปรแกรมค่ะ พูดกันถึงจุดด้อยนะคะ จุดด้อยของโปรแกรมนี้ก็คือในปัจจุบันโปรแกรม Peak Basic เนี่ยค่ะ รองรับการคำนวณต้นทุนสินค้าคงเหลือแค่วิธีเข้าก่อนออกก่อน หรือ FIFO เป็นเพียงวิธีเดียวนะคะ ซึ่งยังไม่ครอบคลุมถึงวิธีการคำนวณต้นทุนสินค้าคงเหลือวิธีอื่นๆ แล้วก็เป็นจุดด้อยอีกอย่างหนึ่งคือโปรแกรมมีข้อจำกัดเกี่ยวกับจำนวนผู้เข้าใช้งาน โดยจะสามารถเข้าใช้งานได้สูงสุดแค่ สิบ users ซึ่งอาจทำให้ผู้ใช้งานที่แบบเกินกว่า สิบ คนนะคะ ไม่สามารถเข้าทำงานพร้อมกันได้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างหน้าจอนำเข้ารายงานต่างๆของโปรแกรม Peak Basic ค่ะ อันนี้หน้าแรกเป็นงบแสดงฐานะทางการเงินนะคะ ดังแสดงเลยค่ะ ต่อมาก็เป็นตัวอย่างหน้าจอนำเข้า เออของโปรแกรม Peak งบกำไรขาดทุนค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของงบทดลองนะคะ และสุดท้ายค่ะเป็นตัวอย่างของบัญชีแยกประเภทค่ะ
ต่อไปเป็นโปรแกรม โฟร์ Account นะคะ โฟร์ Account เป็น Tech Startup สัญชาติไทย ก่อตั้งเมื่อ สองพันสิบห้า เป็นผู้พัฒนานวัตกรรมโปรแกรมบัญชีออนไลน์ โฟร์ Account เป็นโปรแกรมเงินเดือนออนไลน์ Flow Payroll ผ่านระบบคลาวด์แบบ SaaS หรือ Software as a Service ค่ะ เพื่อเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก และผู้ที่กำลังเริ่มต้นกิจการให้มีโปรแกรมบัญชีที่ทันสมัยในการทำบัญชีค่ะ ปัจจุบันระบบ โฟร์ Account เนี่ยมีลูกค้าที่เป็นผู้ใช้งานจริงเนี่ยมากกว่า ห้าหมื่น บริษัท และถือได้ว่าเป็นระบบบัญชีอันดับหนึ่งสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ค่ะ นอกเหนือจากนั้น โฟร์ Account เนี่ยได้รับความเชื่อมั่นจาก Venture Capital ชั้นนำนะคะในประเทศและต่างประเทศด้วยค่ะ และถ้าถามว่า โฟร์ Account เนี่ยเหมาะกับธุรกิจประเภทไหนหรือว่าองค์กรขนาดไหนนะคะ ก็ตอบได้เลยว่า โฟร์ Account เนี่ยเหมาะกับธุรกิจประเภทฟรีแลนซ์ เจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี เอส หรือธุรกิจที่ต้องการเครื่องมือในการช่วยออกเอกสารธุรกิจออนไลน์ ใช้งานได้ทั้งคอมพิวเตอร์ iPad หรือมือถือ ช่วยให้ทำงานร่วมกับนักบัญชีได้อย่างสะดวกในระบบเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคุณสมบัติของโปรแกรมค่ะ หนึ่งเลยโปรแกรมเนี่ยเป็นระบบบัญชีที่ช่วยสื่อสารกับผู้ประกอบการค่ะ เราเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลทางบัญชีที่ลูกค้าสร้างได้ในทันที สอง ยื่นแบบออนไลน์ได้ง่ายด้วยไฟล์หักหน้าที่จ่ายสำหรับใช้ในโปรแกรม อาร์ ดี Prep ค่ะ มีฟังก์ชันการออกหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่าย ช่วยลดเวลาในการคีย์ข้อมูลภาษีซ้ำซ้อน แล้วก็สามารถ ยื่นแบบออนไลน์ ภงดสาม และภงดห้าสาม ได้อย่างสะดวกรวดเร็วในทุกเดือนค่ะ สาม Auto Key บันทึกค่าใช้จ่ายด้วยระบบ Scan Bill ค่ะ โดยผู้ใช้นี่ไม่ต้องคีย์บิลทีละใบเสร็จ ทีละแผ่นค่ะ แล้วก็มีการเก็บไฟล์เอกสารออนไลน์ให้อัตโนมัติค่ะ ต่อไปนะคะ สามารถตรวจสอบตัวเลขในงบการเงินได้อย่างสะดวกค่ะ โฟร์ Account เนี่ยจะนำรายการจากสมุดรายวัน ห้า เล่ม มาจัดทำงบทดลองค่ะ แล้วก็สามารถค้นหาเอกสารย้อนหลังหรือเลือกดูได้ตามช่วงเวลาที่ต้องการค่ะ ในหน้าจอเดียว ห้า ปิดบัญชีได้อย่างง่ายด้วยเมนูบริหารภาษีมูลค่าเพิ่ม โปรแกรมเนี่ยมีระบบบริหารภาษีช่วยสรุปภาษีซื้อและภาษีขาย เพื่อนำส่งสรรพากรได้อย่างสะดวกและถูกต้องค่ะ และ หก นะคะ บันทึกค่าใช้จ่ายและสินทรัพย์ได้อย่างครบถ้วนค่ะ ในโปรแกรมเนี่ยจดรายจ่ายธุรกิจอย่างครบถ้วน บันทึกทั้งค่าใช้จ่ายทั่วไปและสินทรัพย์ที่เพิ่งซื้อใหม่หรือมีอยู่เดิม สามารถปิดงบการเงินได้อย่างง่าย รู้ผลกำไรและขาดทุนได้อย่างแม่นยำค่ะ สำหรับโปรแกรม โฟร์ Account เนี่ยมีทั้งจุดเด่นและจุดด้อยด้วยกันนะคะ จุดเด่นของโปรแกรมนะคะ ก็จะมีการใช้คลาวด์ของ Amazon Web Service ที่เป็นมาตรฐานสากลค่ะ เป็นโปรแกรมที่สามารถใช้ได้ในธุรกิจทุกประเภท เป็นโปรแกรมที่มีการนำความเห็นและข้อเสนอแนะของผู้ใช้งานเนี่ยมาพัฒนาโปรแกรมอยู่เสมอค่ะ สามารถนำเข้ารายชื่อคู่ค้าและรายการสินค้าจาก Google Sheet เข้าระบบ โฟร์ Account ได้อย่างทันได้อย่างทันที แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ โฟร์ Account เข้ากับระบบธุรกิจในบริการ Open เอ พี ไอ มีฟังก์ชันการจัดเก็บสต็อกสินค้า ช่วยให้เช็คจำนวนสินค้าคงเหลือได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็โปรแกรมเนี่ยมีการรองรับได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ ส่วนจุดด้อยของโปรแกรมนะคะ โปรแกรมเนี่ยไม่เหมาะกับธุรกิจที่มียอดขายจำนวนมาก และในปัจจุบันนะคะยังขาดความเสถียร ซึ่งอาจเกิดปัญหาความล่าช้าของตัวโปรแกรมค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างหน้าจอนำเข้ารายงานต่างๆของโปรแกรม โฟร์ Account ค่ะ อย่างแรกเลยนี่ก็จะเป็นหน้าตาของสมุดรายวันซื้อค่ะ ซึ่งหากมีการออกใบรับสินค้า ระบบก็จะดึงข้อมูลจากเอกสารเนี่ยมาบันทึกรายการให้โดยอัตโนมัติค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นสมุดรายวันจ่ายค่ะ ซึ่งรายการที่ถูกบันทึกในสมุดรายวันรายวันจ่ายในโปรแกรมบัญชีออนไลน์ โฟร์ Account เนี่ยจะเป็นการบันทึกอัตโนมัติจากการกดจ่ายเงินในเมนูซื้อหรือเมนูค่าใช้จ่าย โดยไปที่เมนูบริหารบัญชีเลือกสมุดรายวันจ่ายค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างหน้าสมุดรายวันรับนะคะ จะเป็นการบันทึกข้อมูลอัตโนมัติจากการเปิดใบเสร็จรับเงิน หรือว่าการออกใบกำกับภาษีหรือใบเสร็จค่ะ และหน้าจอที่แสดงต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นการออกงบแสดงฐานะทางการเงินค่ะ ซึ่งจะมีด้วยกันสามขั้นตอนด้วยกันค่ะ ก็สามขั้นตอนดังกล่าวก็จะแสดงในหน้าที่เปิดณปัจจุบันนี้เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าจองบกำไรขาดทุนค่ะ ซึ่งจะดึงข้อมูลที่เราเนี่ยป้อนเข้าไปในสมุดรายวันต่างๆ แล้วก็ทำให้ออกงบกำไรขาดทุนออกมาได้ค่ะ ซึ่งก่อนที่จะออกงบเราก็ต้องทำด้วยกันสี่ขั้นตอน ซึ่งสามารถศึกษาได้เพิ่มเติมจากหน้าจอที่ปรากฏดังกล่าวนี้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ทางตัวแทนของกลุ่มทั้งสามคนที่มานำเสนอนะคะ รวมถึงสมาชิกทุกคนขอกล่าวขอบคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังให้ความสนใจแก่คลิปวิดีโอที่พวกเราทำนะคะ ก็ขอกล่าวขอบคุณมาที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ